ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมในรายการ ThanTalk Unbox กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับพัสดุสามกล่องครับผมก็น่าจะพอทราบกันได้ครับว่าช่วงนี้มีอะไรต้องซื้อนั่นเองครับผมก็หนีไม่พ้นครับผมMangaQubeจากทาง LuckPim Publishing นั่นเองครับผมเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับผมกลับมาระบาดแล้วก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อสูงขึ้นทุกๆวันผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมหมั่นล้างมือแล้วก็ไม่ไปสัมผัสกับสิ่งของที่อาจจะเกิดเกิดเชื้อโรคหรือว่าอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางใดทางหนึ่งได้นะครับผมก็พยายามเลี่ยงสถานการณ์ตรงส่วนนั้นออกไปนะครับผม แล้วก็เนื่องจากว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันสูงขึ้นทำให้มีหน่วยงานสักหน่วยหนึ่งครับผมโดนผลกระทบตรงนั้นเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือการขนส่งเนาะก็เลยทำให้ตัวของพัสดุเนี่ยจากการที่ขนส่งเนี่ยมันมีอยู่เส้นทางเดียวที่ใช้ในการลำเลียงส่งของ deliver กันอยู่แล้วเนี่ยก็ต้อง stuck ของแล้วก็อาจจะชะลาชะลอแล้วก็ละส่งของล่าช้าเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมก็เลยเป็นเหตุให้ว่าพัสดุของผมทั้งสามกล่องเนี่ยจริงๆมีมาอีกประมาณหลายกล่องอยู่นั่นเองครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าขนส่งก็อาจจะมีการ บางพื้นที่ครับผมที่ผู้ติดเชื้อสูงเกินไปเขาก็อาจจะต้องพยายามระงับสาขาหรือว่าการลงเก็บสินค้าตรงส่วนนั้นไว้ก่อนนั่นเองครับผมผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรามา เปิดกล่องแกะกล่องที่ผมเพิ่งได้มากันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีกตัวที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าการขนส่งกลับมาลื่นไหลหรือว่าสามารถอำนวยความสะดวกได้เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้าเลยนะนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีสามกล่องครับผมถูกส่งมาเป็นพัสดุที่ <laughs> จริงๆผมต้องใช้คำว่าเป็นเป็นหนังสือที่มาจาก สำนักพิมพ์เดียวนะครับผมก็คือLuckPim Publishing เพียงแค่ว่าวันเวลาในการวางจำหน่ายของเขาเนี่ยมันมีไม่ถึงครับผมมันไม่ได้ใช่วันเวลาเดียวกันก็เลยทำให้เนี่ยบางท่านครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยเข้าไปกดสั่งซื้อในเว็บไซต์ก่อนครับผมแล้วก็ ด้วยเหตุผลหนึ่งเดียวเลยครับผมก็คือกลัวว่าจะสามารถกดไม่ทันแต่เนื่องจากตอนนี้ครับผมระบบของทางLuckPimหรือว่าMangaQubeเนี่ยเขาได้ทำการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นทำให้มีทั้งสินค้าที่รองรับผู้บริโภคนักอ่านเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวมถึงเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยที่สามารถพัฒนาเพื่อรองรับจำนวนคน user ใช้งานเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นด้วยครับผมก็เลยทำให้ตัวของ ทั้งหนังสือมีเยอะช่องทางการจำหน่ายสามารถใช้งานได้ดีก็เลยกลายเป็นว่ามีหนังสือพร้อมที่จะให้นักอ่านทุกท่านอ่านได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครับผมที่เราจะเจอหนังสือหนึ่งเล่มต่อหนึ่งกล่องเพราะว่าคราวนี้เราก็จะสามารถรอกดเว็บ Add to Cart เพื่อไปสั่งซื้อหลายๆเล่มภายในตะกร้าเดียวได้นั่นเองครับผม โอเค วันนี้เราก็มาพูดกันเยอะไปแล้วเนาะ <laughs> แกะกล่องกันเลยดีกว่าครับผมงั้นลุย เรียบร้อยครับผม ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมหนังสือผมเรียกว่าเป็นซีรีส์เล่มสองเลยแล้วกันครับผมเพราะว่านี่ครับผมจากคนไหนก็แฟนสาวเล่มสองเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็เล่มสองรวมถึง สองจุดห้า มิติริริสะก็เป็นเล่มสองเหมือนกันด้วยครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบอ่าซีรีส์ชุดนี้นะผมผมมองมันเป็นเหมือนเหมือนรุ่นเลยครับผมเป็น graduate รุ่นเลยเพราะว่า ทั้งสามเล่มเนี่ยมาพร้อมกันก็คืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินั่นนะครับผมผมจำได้เลยก็จะมีอาจจะคนไหนก็แฟนสาวเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ สองจุดห้า มิติลิลิซาอ่า แฟนแฟนสาวร้อยคนอ่าเนี่ยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแต่ว่าไอ้หนึ่งแฟนแฟนหนึ่งร้อยอ่ะแฟนร้อยเนี่ยเหมือนเขาจะมีเล่มสองออกมาแล้วเนาะก็เลยอาจจะยังไม่ได้มาช่วงนี้ด้วยอ่าแต่ว่าก็เป็นเล่มต่อที่ผมค่อนข้างติดตามอยู่ครับผมเพราะว่าทั้งสามเล่มเนี่ยผมก็ซื้อเล่มหนึ่งมาตั้งแต่สมัยอันนี้แล้วครับผมตั้งแต่สมัยตอน งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะเออผมรู้สึกว่าตัวของจากคนไหนก็แฟนสาวเนี่ยดูรูปเล่มมันค่อนข้างบางลงเนาะ <laughs> มันมันบางลงหรือเปล่าเนี่ยมันมันบางลงมากเลยเนาะผมว่านะมันพอๆกับตัวของ สะดุดสะดุดรักยายขี้อายเลยแต่ว่าอ่าโอชิก็บางลงครับผมโอชิก็ค่อนข้างบางลง ส่วน สองจุดห้า มิติลิลิสะเนี่ยผมมองว่าขนาดเท่าเดิมเนาะหนาๆเท่าเดิมและในสามเล่มนี้ครับผมผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมชอบ สองจุดห้า มิติลิลิสะที่สุดเลยนะอ่าเนื่องจากว่ามันเป็นแนวที่ผมค่อนข้างรู้สึกว่า มันให้อารมณ์คล้ายๆกับเปลี่ยนใยหน้าจืดให้เป็นสาวป๊อปนั่นเองครับผมอ่าส่วนรองลงมาก็เป็นโอชิแล้วก็จะเป็นจากคนไหนก็แฟนสาวครับผมเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ยจากคนไหนก็แฟนสาวเนี่ยเขามีเป็นทางอนิเมะ ฉายอยู่ทางช่อง Muse ที วี อยู่ด้วยนะครับผมก็สามารถไปติดตามได้นะส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเกินเนื้อหาเล่มหนึ่งไปแล้วแหละแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เคยเข้าไปดูนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่ามันค่อนข้างภาพสวยนะผมเห็นแล้วหลายๆท่าน โปรโมทอยู่อะไรแบบนี้ในหลายแพลตฟอร์มเนาะผมก็เห็นว่าโอเคภาพก็สวยด้วยแล้วก็เป็นของอาจารย์ฮิโรยุกิด้วยเนาะเนื้อเรื่องเราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า เราจะเหม็นขนาดไหน เหม็นนี่คือหมายหมายถึงเหม็นกาวนะครับผมเพราะ <laughs> ความกาวของเนื้อเรื่องเนาะ <laughs> จริงๆผมมองว่ามันก็เป็นสีสันนะตลกดีจริงๆผมชอบนะคลายเครียดได้ไอตัวนี้ออกจะจะแนวตึงๆหน่อยเนาะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยตอนผมอ่านเล่มหนึ่งจบผมก็รู้สึกว่าผมโอ้โห ซีดอยู่เหมือนกันนะเหมือนเหมือนอ่านเสร็จแล้วก็โดนกรีดเลยครับผมแล้วก็เอาน้ำเกลือราดต่อเลย ส่วน สองจุดห้า มิติลิลิสะเนี่ยผมชอบมากเลยผมชอบที่สุดแล้วแล้วก็ผมอยากให้ออกเล่มใหม่ๆมาเร็วๆเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเช็คในเลข เอส ไอ บี เอ็น เหมือนกันนะอ่า International Standard Book Number เนาะว่าตัวของทางรักพิมพ์เนี่ยแกได้นำการจดทะเบียนลิขสิทธิ์เป็นของอ่าสำนักพิมพ์แกต่อเล่มที่สามหรือยังนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แต่ผมอยากให้มีเยอะๆเลยเพราะผมก็แอบเข้าไปดูอยู่เหมือนกันแล้วผมก็เห็นว่ามีหลายๆเรื่องครับผมที่ถูกจดลิขสิทธิ์ว่าอ่ามีถึงเล่มหกเล่มเจ็ดไปเรียบร้อยแล้วในขณะที่เล่มที่ผมค่อนข้างชอบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นวัดป่วนชวนมารักอย่างเงี้ยอ่ะก็ยังไม่มี อ่าแฟนผมเป็นสาวแก้วก็เพิ่งมีมาเล่มแปดเล่มเก้าเนาะผมเพิ่งเห็นอ่าก็นี่แหละครับผมก็รู้สึกว่า ผมก็พยายามอัปเดตตัวเลขตรงพวกนี้อยู่บ่อยๆครับผมเพื่อที่จะได้ติดตามว่าแนวทางของการอ่านของผมเป็นแบบไหนเพราะบางครั้งผมก็รู้สึกว่าบางเรื่องหรือว่าบางเล่มเนี่ยเราก็รู้สึกว่ารอนานเกินไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเล่มที่ผมชอบนะอ่าเรื่องของสาวใสหัวใจบ้านทุ่งอย่างเงี้ย คือผมก็รู้สึกว่าเสียดายอยู่เหมือนกันครับผมที่ไม่ได้อ่านต่อนะถึงแม้ว่าผมจะชอบขนาดไหนก็ตาม <laughs> ก็รู้สึกเสียใจครับผมที่เราก็ไม่ได้ไปต่อเนาะเสียดายแต่ว่าก็นี่ครับผมในที่สุดก็ได้มาครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับผมว่าตัวหนังสือฉบับอื่นๆที่จะมาส่งเนี่ยจะเป็นแบบไหนกันบ้างแล้วก็จะใช้เวลานานกันขนาดไหนครับผมถึงแม้กระทั่งหนึ่งเดือนล่าสุดครับผมเดือนของมิถุนายกรกฎาคมเนาะที่เป็น sequence ในการปล่อยของของทางLuckPimเนี่ยของก็ยังมาไม่ครบเลยครับผมแต่ว่า sequence ใหม่ก็มาเรียบร้อยแล้วครับผมของเดือนสิงหาเนาะก็ ต้องรอดูครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาทำการ unbox ทั้งสามเล่มครับผมเป็นเล่มสองซีรีส์เล่มสองทั้งหมดเลยเนาะก็ให้ความรู้สึกที่อยากจะได้อ่านต่อเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ThanTalk Unbox ในครั้งนี้ครับผมแล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ทางแฟนเพจ ThanTalk ด้วยนะเหมือนกันนะครับผมสามารถทักเข้าไปพูดคุยผ่านทางแชท inbox เพจได้เลยครับผมรวมถึงจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆผ่านทาง Facebook มาด้วยเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย